เป็นที่เรียบร้อย พึงให้พระอุปัชฌาย์บอกอนุศาสน์แก่พระภิกษุผู้บวชใหม่ในทันที อนุศาสน์แปลว่าคำสอนหรือสิ่งที่จะต้องบอกแก่พระภิกษุผู้บวชใหม่ มีด้วยกันอยู่8ประการ 4ประการแรกเรียกว่านิสัย แปลว่าเครื่องอาศัยของบรรพชิต หรือสิ่งที่บรรพชิตทำได้ 4ประการหลังเรียกว่าอการณียกิจ หรือกิจที่บรรพชิตห้ามทำโดยเด็ดขาด ทำไปแล้วขาดจากความเป็นพระทันที ถึงแม้จะมีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็นในขณะทำก็ตาม ต่อไปนี้เราจะอธิบาย4ข้อเบื้องต้น ซึ่งเรียกว่านิสัย นิสัยแปลว่าเครื่องอาศัยของบรรพชิตมีด้วยกันอยู่4ประการนั้นได้แก่ 1 เที่ยวบิณฑบาต 2 นุ่งห่มผ้าบังสุกุล 3 อยู่โคนไม้ 4 ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า 4 อย่างนี้เรียกว่านิสัยแปลว่าเครื่องอาศัยของบรรพชิตหรือสิ่งที่บรรพชิตทำได้ ส่วน4อย่างหลังเรียกว่าอกรณียกิจ หรือกิจที่บรรพชิตห้ามทำโดยเด็ดขาด ทำไปแล้วขาดจากความเป็นพระทันที มีด้วยกันอยู่4ประการ นั้นได้แก่ 1 เสพเมถุน 2 ลักขโมย 3 ฆ่าสัตว์ 4 พูดอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน 4 อย่างนี้เรียกว่าอกรณียกิจ แปลว่ากิจที่บรรพชิตห้ามทำโดยเด็ดขาด ทำไปแล้วขาดจากความเป็นพระทันที ถึงแม้จะมีคนเห็น หรือไม่มีคนเห็นในขณะทำก็ตาม ต่อไปนี้เราจะบอกอนุศาสน์แก่เธอเป็นภาษาบาลี ดังที่ได้อธิบายไว้แล้วในเบื้องต้น เมื่อเราบอกเสร็จเป็นข้อๆ เธอพึงรับว่าอามะพันเตเป็นข้อๆไป
เอ๊ะตะกี้ในคำว่าอะไรนะอะไรเด็ดขาดนะอะไรตะกี้เนี่ย อกรณียกิจเนี่ยบอกไงนะถ้า
อกรณียกิจแปลว่ากิจที่บรรพชิตห้ามทำโดยเด็ดขาด
แล้วก็อะไรอีกนะ
ทำไปแล้วขาดจากความเป็นพระทันที
อ่า
ถึงแม้จะมีคนเห็นในขณะทำหรือไม่มีคนเห็นก็ตาม ตาวะเทวะตาวะเทวะฉายาเมตภา อุตุปมานังอาจิคิตพังทิวสาภาโคอาจิคิตโพ สังคีติอาจิคิตภา จัตตารโรนิสยาอาจิคิตภา จัตตาริจะอกรณียานิอาจิคิตภานิเหติ หิทังอุปสัมปทายะปัจฉิมกิจจังภควตาวุตัง ตันทานิมยาเตอุปชาเยนะสตา ตถาจิคเนนะอนุกาตพังโห ติ ตันเตสักกัจจังโสตพัง ปิณฑิยาโลปโภชนังนิสหยปปชา ตัตตเตยาวะจีวังอุสสาโหการณิโย อติเลกลาโภ สังฆภัตตังอุเทสภัตตังนิมันตนังสลากภัตตังปะกิกังอุโปสถิกังปาติปะทิกัง ปังสุปูระจีวรังนิสหยปปชา ตัตตเตยาวะจีวังอุสสาโหการณิโย อติเรกลาโภ โขมังกัปปาสิกังโกไสยังกัมพลังสหนังพัง มูละเสนาสนังนิสหยปปชา ตัตตเตยาวะจีวังอุสสาโหการณิโย อติเรกลาโภ วิหารโรอัฏฐโยโคปาสาโทหัมมิยังกุหา ปูติมุตตะเพสัจชังนิสหยปปชา ตัตตเตยาวะจีวังอุสสาโหการณิโย อติเรกลาโภ สัปปินวนีตังเตลังมัทุภาหานิตัง อุปสัมปันเนนะภิกขุนาเมถุโนธัมโมนะปฏิเสวิตาโพ อันตมโสโหติรชานคตายปิโยภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวติ